สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด
บ่ จะไปตัด ตัดเฮ็ดอาหาร
ลาบไก่กับต้มไก่เด้อค่ะพี่น้อง <coughs> อันนี้คือเนื้อไก่ค่ะ เราก็เอามาฟัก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 ให้มันมุ่นแหน่จักหน่อย ต่อไปเนื้อไก่ที่เราฟักแล้วเราก็เอามาคั้นเนาะค่ะ เอามาคั้นใส่บักนาวดับกลิ่นคาว ก่อนเฮ็ดก็ต้องล้างมือเด้อค่ะ ล้างมือให้สะอาด แต่ว่าสีเล็บผู้เฮ็ดก็สิแบบว่า อันนี้แหน่จักหน่อย
คั้นดับคาวนะคะนี่
บัดนี้เราคั้นไปแล้ว บัดทีนี้น้ำ น้ำที่มันเป็นน้ำคาวนั่นแหม เขาเอิ้นน้ำคาว มันก็จะออกมา เราก็คั้นแล้วก็ปั้นปั้นบัดนี้ เราก็สิเตรียมเอาไป เอาไปต้มเนาะค่ะ
ไก่สองตัวเนี่ยได้น้อยเดียว
เอาไปต้มแล้วแล้วก็สิเอามาเฮ็ดเป็นลาบได้เลย
ไก่สองตัวเดียวเนี่ยน้อยเดียว
มันก็คั้นเนาะ อันนี้ก็จะปั้นเป็นก้อน เราก็จะเอาไปต้มนะคะ อันนี้คือปรุง ปรุงน้ำต้มไก่ พวกบักพริกบักหยังเราก็สิเอาไปจี่เดะบัดนี้ จี่ให้มันสิแบบว่าไหม้แหน่ พวกเครื่อง อันนี้ก็คือเตรียม เตรียมเกี่ยวกับพวกผักค่ะ อันนี้พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมกินได้แล้วบัดนี้มาเด้อพี่น้องมากินนำกันจ้า
รถตู้บ้านหนองคูบ่แม่นบ่
แซ่บแซ่บ
มีนักเรียนบ่ล่ะ
บ่มีนักเรียนแต่ว่า อั่น เขาก็ว่ารถตู้ก็ตาย